มีเงินลงทุนเริ่มต้นหลักแสนก็สามารถเปิดร้านสะดวกซัก 24 ชั่วโมงได้ครับ สร้างร้านสะดวกซัก 24 ชั่วโมง โดยไม่ใช้เฟรนไชส์จากเครื่องซักอบเชิงพาณิชย์จาก LG Commercial ครับ เปิดร้านสะดวกซักกับเราวันนี้แถมฟรี duck pay เครื่องสแกน QR Code ติดกับเครื่องซักและเครื่องอบแบบนี้เลยครับ สามารถใช้ได้ทั้งแบบหยอดเหรียญหรือสแกน QR Code ผ่านระบบออนไลน์ แพ็กเกจเริ่มต้นหลักแสนติดตั้งเครื่องพร้อมตกแต่งและเปิดร้านได้เลยครับ มีขนาดไซส์เครื่องให้เลือกมากมาย ตอบโจทย์การใช้งานครับ รับประกันเครื่องซักอบ 2 ปี รับประกันมอเตอร์ 5 ปีครับ ฟรีค่า maintenance 1 ปี สามารถ service กับทางบริษัทและศูนย์บริการ LG ทั่วประเทศครับ ข้อดีของการลงทุนแบบ non franchise ไม่มีค่าธรรมเนียมเฟรนไชส์สร้างแบรนด์ที่เป็นของคุณเอง ปรับแต่งร้านได้ตามสไตล์ที่คุณต้องการ ไม่มีแบ่งกำไร ไม่มีแบ่งรายได้ครับ